สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนสตาร์คารถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ผมมีรถมาเอาใจสายพ่อบ้านนะครับ ที่รักการแต่งรถชอบรถ 7 ที่นั่งนะครับ อยากได้รถไปแต่งต่อนะครับ วันนี้ผมมีโปรพิเศษมาด้วยลดถึง 180,000 บาทเลยกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Fortuner 3.0V ปี 2012 นะครับ คันนี้ราคาหน้าร้านปกติแล้วอยู่ที่ 679,000 บาท แต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปไปเลย ได้รับในส่วนของส่วนลดถึง 180,000 บาทเลยทีเดียวกับเจ้าคันนี้นะครับ ก็คือมาแบบนี้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าขายตามสภาพไปไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ดูได้เลยว่าของแต่งเยอะมากมีอะไรบ้างมารับชมกันเลยครับกับเจ้าคันนี้ได้อย่างแรกเลยนะครับฝา มอนซ่านะครับแท้ๆฝาแท้นะครับเบิกใหม่อันนี้คือแพงมากนะครับผมคือสวยๆนะครับดูได้เลยว่าฝาในสภาพดีสภาพสีคันนี้ก็แจ้งก่อนนะครับทำสีมาแล้วสวยๆเลยสีเนี่ยคือลองเข้ามาดูใกล้ได้เลยว่ามันสวยและฉ่ำมากนะครับนี่ คันนี้ก็ตามสเปคนะครับเป็น 3.0V ตัวท็อปนะครับปี 2012 ก็จะได้ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผมนี่ด้านหน้านะครับไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับผมเป็นโฉมหน้าแชมป์นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของนี่มีกระจกมอมุมนะครับก็มีมาให้เหมือนกันตรงฝั่งนู้นนะครับก็มีมาให้ แล้วแถมคันนี้เนี่ยลงล้อแม็กมาให้แล้วบอกเลยว่าแต่งมาให้เยอะมากก็เลยต้องการหาคนไปแต่งต่อนะครับผมสำหรับส่วนลด 180,000 บาทผมบอกเลยว่าเงินเหลือไปทำต่อได้เยอะเลยนะครับนี่แล้วก็นี่ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับล้อโตๆนะครับหน้ายาง 265 60 R18 นะครับก็ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากๆนะครับผมมีคานเหยียบมาให้นะครับมือจับเป็นโครเมียมประตูนี่นะครับหุ้มคาร์บอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ดูได้เลยแล้วก็ในส่วนตรงนี้มี rack มาให้ด้วยนะครับผมมาเปิดดูภายในกันหน่อยก็อย่างที่บอกนะครับถึงแม้จะตามสภาพแต่ว่าก็ยังสภาพดีๆสวยๆอยู่ในส่วนของเรื่องความสะอาดเนี่ยก่อนออกไปเนี่ยเราจะการเก็บให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับผมจะสปาให้รอบคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ด้านหลังเป็นไงบ้างนะครับนี่ ก็คือให้ดูเลยนะครับว่าสภาพค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือมีการทำความสะอาดให้แล้วบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวมาให้ดูหน่อยอันนี้ผมจะแจ้งเลยนะครับว่าด้านหลังเนี่ยในส่วนของที่นั่งตอนที่ 3 อาจจะถูกถอดไปก็ช่วยในเรื่องของการเก็บของให้มากขึ้นได้ไปอีกนะครับผมไม่ต้องไปกลัวแล้วครับว่าจะเก็บของไม่พอทีนี้ผมบอกเลยว่าเก็บของได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวให้ดูของแต่งกันหน่อยนะครับก่อนเข้าไปดูในส่วนของการของด้านหลังก็นี่เลยนี่มีสปอยเลอร์มาให้นะครับผมเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีอะไรอีกมีท่อแต่งมาให้นะครับผมแล้วก็ซุ้มเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าดังออกไปทางนุ่มถ้าใครอยากทำให้มันดังขึ้นหรือว่าให้มันแบบมีเร้าใจหน่อยไปทำเดินเต็มระบบได้เลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้มาดูกันหน่อย ก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าได้เอาเบาะออกไปแล้วก็จะได้ในส่วนของการเก็บของมากขึ้นนะครับแต่ถ้าใครกังวลว่าอยากได้ที่นั่งอะไรกลับมาหรือเปล่าอันนี้ลองไปหาดูได้นะครับในส่วนของตลาดมือ2พวกในเว็บใน Facebook เนี่ยมีขายกันอยู่เยอะแยะนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากตรงนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับแต่ว่าเอาออกไปแล้วตรงนี้ก็แจ้งกันตามตรงนะครับไม่ได้มีมาให้นะครับอ่ะ แล้วก็ดูได้เลยอย่างที่ผมบอกว่าสีรอบคันมาสวยๆอยู่แล้วนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา คือสีมาสภาพดีมากประตูคาร์บอนทั้งสองฝั่งนะครับก็คือสภาพดีๆนะครับผมไม่ได้มีร่องรอยบุบหรือยู่อะไรเลยนะครับก็คือค่อนข้างดีนะครับแบบคือเนียนๆเลยนะครับคือเนื้องานของตัวคาร์บอนนี่คือทำมาค่อนข้างโอเคเลยตรงรุ่นเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันหน่อยว่าคันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ นี่นะครับก็เป็นเสียงเครื่องยนต์ของเขานะครับเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็ค่อนข้างที่จะ ให้กำลังได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็เป็นขับ4ด้วยใครที่เป็นสายออฟโรดชอบพาครอบครัวไปเที่ยวคันนี้ผมบอกเลยว่าได้ราคานี้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ 499,000 บาทได้อันนี้ไปคุ้มๆจริงๆนะครับนี่คือสภาพเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ดีนะครับสตาร์ทติดได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับก็เอารถเดี๋ยวเราเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับผม นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเรามาย้ำคันนี้กันหน่อยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Fortuner 3.0V ปี 2012 นะครับเป็นตัวท็อปปี 2012 ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 679,000 บาทแต่ทำไมคลิปนี้ลดไปเลย 180,000 บาท จะเหลือเพียง 499,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครที่สนใจนะครับลองโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 099-969-1179 นะครับลองมาปรึกษากันดูว่าเอ้ยจะออกคันนี้ต้องทำยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะลองติดต่อมาทางช่องทางไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างก็ได้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะเอาคอนเทนต์ดีๆรถราคาพิเศษมาปล่อยกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ